กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ ตัว VIP ของผมครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ ของทุกวันครับก่อนอื่นท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มก็ได้ครับ ในกลุ่มมีทัศนะดีๆ มีเทคนิคดีๆครับ มีตัวเน้นตัว วี วี ไอ พี ตัวที่หนึ่งที่สองที่สามให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนกันครับ อันนี้ก็เป็น ช่องทางการติดต่อของทีมเสือ สี่สิบห้า นาทีครับ ช่อง YouTube ครับ กดติดตามกันได้เลยครับ มีทัศนะ มีเทคนิคดีๆ มีตัวเน้นตัว VIP วิเคราะห์ลงในช่องครับ อันนี้ก็เป็นช่องเพจครับ Facebook ครับ ของทีมเสือ สี่สิบห้า นาทีเช่นกันครับ กดติดตามกันได้เลยครับ อันนี้เป็นเพจครับ เรื่องของบอลครับ เป็นเพจของกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ ในกลุ่ม ใน ในเพจก็จะมีข่าวสารกีฬาต่างๆ มีเทคนิคการอ่านราคาน้ำราคาภู รวมถึงจัดกิจกรรมต่างๆครับ ใน ใน ในเพจนี้ครับ ทุกวันที่ สิบห้า กับวันที่หนึ่งครับ แจกเสื้อกีฬาของแท้ลิขสิทธิ์แท้ครับ หนึ่งรางวัลครับ ให้กับสมาชิกในกลุ่มของเราครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ที่ให้ไปครับ นี่ครับ อันนี้ของในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ ตัว VIP ครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ส่วนตัว VIP ของทีมเสือแต่ละท่านก็มี พลาดไปสองคนครับ ที่เหลือก็ทำกำไรกันไปได้ครับ คือเราให้กันก่อนนะครับ นี่ครับ ตัว VIP ที่เราลงครับ มีเวลาชัดเจนครับ ครับ ลง ลงในกลุ่มลงก่อนนะครับ อันนี้คือสกอร์ครับ ตัว VIP หนึ่ง สอง สาม ครับ ทำอะไรกันไปได้ครับ ในกลุ่มก็ happy ครับ คือสถิติเราลงตามจริงครับ ได้คือได้เสียคือเสียครับ ส่วน VIP ของผมที่เมื่อวานนี้ก็ตกเว็บไม่เปิดครับ ก็ขออภัยครับ กลุ่มเราเป็นการวิเคราะห์ครับ ให้กับสมาชิกครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มมาได้เลย อันนี้คือสรุปตัว เน้นครับตัว วี วี พี ตัวที่หนึ่งครับ ที่เราเน้นให้กับสมาชิกครับ เดือนนี้ก็ยังไม่พลาดกันเลยครับ นะครับ แล้วออกสูงเต็มเวลา ไปถึง สิบเอ็ด วันครับ มี ยิงสองลูกแค่วันเดียวเท่านั้นครับ สมาชิกก็ ทำอะไรกันไปได้ครับ ในกลุ่มครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหนึ่งตัวครับ เป็นฟุตบอลฟินแลนด์ครับ ดิวิชั่นสาม เอ ครับ พรุ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างฮอนก้า อาคา ขอไปครับ เดี๋ยวผมซูมให้ชัดๆนิดนึง มันไกล เป็นการพบกันระหว่างฮอนก้า อาคาเทเมีย พบกับ แจ๊ส พอลิครับ คู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ คู่นี้ราคาเปิดมานะครับ เป็นเจ้าบ้านครับต่อครึ่งครบลูกครับแต่น้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ แต่น้ำฝั่งทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ราคาปัจจุบันไหลขึ้นมาเป็นต่อหนึ่งลูกครับแต่น้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดแปด แต่น้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ราคาก็ขยับขึ้นมาเจ้าให้ความสำคัญกับทางเจ้าบ้านครับ ส่วนราคาสูงก็เปิดมาสูงสามครับแต่น้ำฝั่งสูง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับน้ำเต็มเลยแต่น้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับ ราคาสูงก็ยังอยู่ที่สูงสามเช่นเดิมครับ ราคาน้ำฝั่งสูงครับ ศูนย์จุดเก้าแปด เจ้าขยับราคาน้ำลงเล็กน้อยครับ แล้วก็น้ำฝั่งต่ำครับ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ เจ้าขยับน้ำขึ้นเล็กน้อยครับเท่านี้นิดหน่อย ก็ก็ให้ความสำคัญกับราคาสูงขึ้นมาเล็กน้อยครับ ส่วนราคาภูครับภูเปิดมาจากเจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกสอง เสมอ สี่จุดสามสาม และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ครับ ราคาภูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสี่ห้า เสมอ สี่จุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย ห้าจุดสองห้า ครับ ราคาภูนี้เป็นราคาภูที่ทีมต่อจะเอาชนะราคาได้นะครับ ตามตามเทคนิคตามราคาภูนะครับ ก็คือเป็นทีมต่อครับที่จะเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนแน่นอนครับ เป็นเจ้าบ้านครับที่จะเปิดเกมบุกใส่ทีมเยือนแน่นอนครับ เพราะเป็นราคาภูที่มีผู้ชนะครับของราคานี้ราคาต่อหนึ่งลูก แล้วก็ภูชนะ หนึ่งจุดสี่ห้า แต่มันก็สอดคล้องกับราคาแฮนดิแคปนะครับ หนึ่งลูกจ่ายน้ำฝั่งทีมต่อ ศูนย์จุดแปดแปด ครับ เจ้าให้ความสำคัญกับทางเจ้าบ้านครับ ราคาภูนี้ครับมีแข่งในลีกนะครับ สามนัดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ สามนัดเลย แล้วก็มีสองประตูในเก้าสิบนาทีก็สามนัดเช่นกันครับ สถิติของราคาภูนี้ก็ค่อนข้างดีครับ คู่นี้ครับ มันเพิ่งเปิดสนามมาเจ้าบ้านครับแข่งนัดเดียวครับ ชนะหนึ่งนัดครับ ยิงได้สี่ประตูครับ มีสามแต้มครับอยู่อันดับที่ห้า ส่วนทีมเยือนครับ แข่งสองนัดครับ นัดนี้เป็นนัดที่สาม เสมอสองนัดเลยครับ ยังไม่มีประตูสองนัดครับ มีสองแต้มครับ อยู่อันดับที่เจ็ดครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่ครับ คู่นี้ครับเจอกันมาทั้งหมดสี่นัดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ ทั้งสี่นัดเลยครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในครึ่งแรกครับ สามนัดจากสี่นัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สี่นัดเช่นกันครับ แล้วก็มีสามประตูถึงสองนัดครับ แล้วก็มีหกประตูหนึ่งนัดครับ สถิติการพบกันค่อนข้างดีทีเดียวครับ ของคู่นี้ครับ เราก็มาดู ผลงานของเจ้าบ้านครับ เจ็ดสิบนัดหลังสุดครับมีประตูครึ่งแรกครับเจ็ดนัด จากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีประตูในครึ่งแรกและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีประตูในครึ่งหลัง ส่วนทีมเยือนครับ มีประตูในครึ่งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากสิบนัดเช่นกันครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีทั้งประตูในครึ่งแรกและครึ่งหลังครับ ผลงานการทำประตูห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านครับ ห้านัดยิงได้สิบเอ็ดประตูครับเฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ประตูครับเสียหกประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูครับ ส่วนทีมเยือนครับ ยิงได้เก้าประตูครับห้านัดหลังสุดนะครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูและเสียเพียงแค่หนึ่งประตูครับเสียนัดละ ศูนย์จุดสอง ประตูครับ สถิติการทำประตูค่อนข้างดีครับคู่นี้ครับกองหน้าคมด้วยกันทั้งคู่ครับมาหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ วี พี ในการวิเคราะห์ฟุตบอลคืนนี้ครับเรามาดูทางด้านแรงจูงใจครับคืนนี้ครับฮอนก้าครับอาคาเทเมียครับอยู่อันดับที่ห้าครับ แข่ง หนึ่งนัดครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ครับ จะมีหกแต้มครับขึ้นไปเท่ากับ อันดับที่สองทันทีครับ โดยจะแข่งเท่ากับอันดับที่สองครับ แต่ว่าลูกได้เสียถ้าเกิดยิงเยอะก็จะอยู่อันดับที่สองครับ แรงจูงใจเจ้าบ้านค่อนข้างดีครับ ส่วนทีมเยือนครับ แจ๊สพอลี่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดครับมีสองแต้มครับยังไม่ชนะใครครับเสมอสองนัดครับถ้าชนะนัดนี้ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สามครับ โดยมีห้าแต้มครับแรงจูงใจของทั้งคู่ค่อนข้างดีครับต้องเปิดเกมบุกใส่กันแน่นอนครับคู่นี้ครับเพราะ อันดับที่หนึ่งถึงสี่มันมันได้เพย์ออฟครับแรงจูงใจคู่นี้เลยค่อนข้างดีครับผมเลยหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ วี พี ในการวิเคราะห์ของค่ำคืนนี้ครับ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็อย่าลืมนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอลงกลุ่มกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ